สวัสดีครับสำหรับชาว YouTube ทุกทุกๆท่านสวัสดีที่ติดตามกับผมตอนนี้ในช่องมานพซาวด์ แอนด์ไลท์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมอ่ะสวัสดีไปยังเบนซ์ซาวแฟนเพจด้วยนะครับอ่ะ มื้อนี้มาในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหก นะครับกับ เหมือนเดิมครับ <laughs> ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับฝนตกอยู่นะครับเนี่ย กับมื้อนี้เพิ่มเติมโดยกล้องบ่ชัดนะครับผมเพราะว่า กล้องที่ผมถ่ายประจำ iPhone มัน <laughs> มันพังนะครับผมส่งซ่อมอยู่นะครับผมก็เลย มื้อนี้ก็เลยมาหาเงินนะครับหาเงินไปจ่ายค่าซ่อม iPhone นะครับผม นะครับหนักมากอาจจะบ่อาจจะบ่ชัดบ่หยังก็ต้องขอโทษขออภัยนำอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ก็ส่วนมากก็จะบ่ชัดเลยแหละนะครับกับ iPhone คนละอย่างเลยนะครับผมอ่ะ มื้อนี้ก็จะมีสินค้าเล็กๆน้อยๆนะครับก็ผมมาบอกว่าไลน์ผมนะครับ ไลน์ผมที่ ลูกค้าท่านใดติดต่อไปไลน์นะครับผมผมตอบไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันอยู่กับ iPhone นะครับผม อยู่กับ iPhone ผมตอบไม่ได้เลยนะครับผม iPhone เปิดเปิดบ่ติดนะครับผมอยู่ซื่อๆ ระบบ <laughs> ล้วนไปเลยนะครับผมดับไปซื่อๆนะครับผม นะครับผมก็เลยส่งซ่อมนะครับผมส่งส่งขอพิสูจน์ครับ พอดีนะครับ ก็เลยเดี๋ยว ที่แรกว่าผมสิบ่ไล่นะเพราะว่าผมสิไล่ช่วง อ่าหลังวันที่ยี่สิบเก้านะครับเดี๋ยวลูกค้าสิว่าผมคือบ่ตอบจักเทื่อเนาะเนาะจังซี่นะครับผมเพราะลูกค้าบางคนเขาเจ้าก็มาหาฮอดบ้านนะครับอ่ะ ก็ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่ยังติดตามอยู่นะครับผมขอบคุณมากมายเลยนะครับเดี๋ยว ช่วงออกพรรษาเดี๋ยวผมสิเฮ็ดเสื้อมาแจกนะครับผมเดี๋ยวรอรอลุ้นนะครับเป็นเสื้อแขนยาวนะครับผมเสื้อลงไห้ลงหน้านะครับเราจะทำเสื้อมาแจกนะครับผม แจกให้ฟรีๆเลยนะครับผม <laughs> นะครับผมเดี๋ยวร่วมสนุกกันนะเดี๋ยวสินค้าตัวแรกนะครับผมสินค้าตัวแรกนะครับผม อ่ะเดี๋ยวช่องทางในการติดต่อผมนะครับเบอร์ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ สี่ แปด สี่ ติดต่อนะครับสินค้าอ่ะนะครับผมทางนี้เลยนะครับผม พิมพ์เข้าไปเลยนะครับใน Facebook เบนซ์ซาวแอนด์ไลท์แฟนเพจนะครับผมอันนี้แฟนเพจนะครับผมพิมพ์เข้าไปเลยนะครับเนี่ย พิมพ์เข้าไปเลยแล้วก็ทักขอข้อมูลขอมานะครับผมนี่ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมคือติดต่อได้ทางนี้นะครับกับทางเบอร์โทรนะครับนี่ เบอร์โทรกับศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ สี่ แปด สี่นะครับผมนี่ คืออันนี้เป็นแฟนเพจผมนะครับแฟนเพจอ่านี่ไว้สำหรับรับงานเวทีเครื่องเสียงนะครับ นี่นะครับคือติดต่อได้ทางนี้ไลน์ติดต่อมาได้นะครับเพราะว่าไลน์เพราะว่าไลน์มันอยู่กับ iPhone นะครับผมคือหมดไปแล้วนะครับผมอ่ะนี่คร่าวๆนะครับผม อ่ะ mix นะครับผม mix เอ็น ที เอส นะครับ เอส เอ็ม เค แปด นะครับผมหมายความว่าแปด channel นะครับ แปดช่องเนาะ mono หกนะครับสเตอร์เจ็ด แปดนะครับผม มี ยู เอส บี ยู เอส บี Bluetooth นะครับผม mix ซูมือนี่เฮ็ดออกมากันมี ยู เอส บี Bluetooth นะครับผม <laughs> Bluetooth นะเป็น mix effect นะครับผมเป็น mix effect นะครับสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สภาพสวยนะครับผมมื้อนี้ผมก็สิขายราคาลดย่อมเยามาทุกอันนะเพราะจะหาเงินซ่อม iPhone นะครับผม อ่ะ mix ตัวนี้สภาพสวยนะครับผมพร้อมกล่องพร้อมอุปกรณ์คู่มือนะครับผม กล้องพร้อมอุปกรณ์คู่มือครบนะครับผม ตัวนี้เอาไปสัก อ่า ตัวนี้เอาไปสักหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมโอ้โคตรคุ้มนะครับหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นะครับสวยๆเลยนะครับผม ไม่ต้องพูดถึงนะบ่มีขอกแขกนะครับสไลด์นี่ลื่นๆเลยนะครับผม ลื่นๆเลยนะครับผมนี่นะครับสวยนะครับผมบอกเอฟเฟกเป็นมิงเอฟเฟกนะครับเป็นมิงเอฟเฟกเนาะนะครับผมอ่ะตัวนี้ยังอยู่เนาะอันนี้เป็น W W A A M ขีด X L สี่นะครับผมเป็น mix อ่า สี่ mono นะครับผมสี่ mono เนาะ นะครับผมเอฟเฟกคือกันนะครับผมอันนี้ก็สภาพเหมือนกับมือหนึ่งนะครับผมรอบแรกเปิดอายุ สองพันห้าร้อย เอารอบนี้เอาไปราคา สองพันสามร้อย นะครับ สองพันสามร้อย นะครับผมรับเองนะครับร่วมทรงเดี๋ยวคุยกันนะครับผมรถนะครับผมเพราะว่าหาเงินสมัยโฟนนะครับอันนี้พร้อมกล้องพร้อมยังนะครับผมครบทุกอย่างนะครับผมครบทุกอย่างเลยนะครับอ่ะ ต่อไปเป็นไมค์ลอยนะครับไมค์ลอยไมโครเทคนะครับผม เก้าเก้า เอ นะครับผมเป็นอ่ารุ่นท็อปของไมโครเทคนะครับ เป็นรุ่นท็อปของไมโครเทคนะครับผมอันนี้ก็ ของผมใส่เองอยู่ใน rack นะไปเห็นเนาะที่ผมขายออกก็เพราะว่าผมหาเงินสอบไอโฟนนะครับ เพราะสอบไอโฟนกับนักเติบนะครับผมนี่ รุ่นตัวท็อปนะครับใช้งานดีนะ ผมกับใส่ที่ผมแกะที่ผมออกมาขายก็เพราะว่า <laughs> ที่ผมบอกนะครับย้ำย้ำอาจารย์ดูคลิปเลยว่าที่แกะมาออกก็เพราะว่าหาเงินสอบไอโฟนนะครับ ตัวนี้ก็ผมใส่เองนะครับสภาพพร้อมกล้องนะครับพร้อมกล้องเครื่องคู่มือนะครับไมค์ลอย ตัวนี้นะครับซีเสานะครับผมของไมโครเทคนะครับ มือหนึ่งผมซื้อมาอยู่เอาง่ายๆครับบาทหนึ่งบาทหนึ่ง บาทเดียว บาทเดียวก็คือหมื่นหนึ่งนะครับผมขาดอยู่บาทหนึ่งก็คือหมื่นหนึ่ง นะครับผม นะครับผมขาดอยู่บาทหนึ่งก็คือหมื่นหนึ่งนะครับ อ่ะอุปกรณ์ครบนะครับผมไมค์ลอยสี่เสา นะครับผมดูนะครับสภาพผมผมใช้เองนะครับบ่ได้ใส่งานหนักเลยนะครับส่วนมากผมเอาไปติด rack นะครับติด rack ไว้กับ อ่าติด rack ไว้กะส่วนมากกะถ้ามีลำแค้นลำหยังผมจะได้ใส่นะครับผม ใส่ซีไม่ซีโตนะครับผม นะครับผมเบิ่ง body นะครับ สวยนะครับผมรับประกันว่าสวยแน่นอนนะครับผม สวยแน่นอนนะครับเบิ่งนะครับผม ตัวนี้ก็เปิดราคาอยู่หกพันบาทถ้วนนะครับอ่ะซีเสานะครับ หกพันบาทถ้วนนะครับผมเอ้าคุ้มมากนะครับผม หกพันบาทถ้วนเนาะรับเองกะเดี๋ยวผมลดให้นิดๆหน่อยๆหกพันบาทถ้วนผมส่งให้ฟรีนะครับผมนี่ ตัวไม่สามารถเปลี่ยนหัวได้นะครับผมนี่ ก็สามารถเปลี่ยนของชั่วได้นะครับนี่ตัวนี้ มันถอดได้นะครับถอดได้เปลี่ยนได้นะครับสวยๆเลยนะครับดูสภาพใหม่ ที่เดาครับผมผมเอาไว้ในแร็กจะซื้อนะครับ ใส่ใส่เป็นบางบางเทียที่หมอลำหลายๆนะครับเท่านั้นเองผมใส่งานนะครับ ครับสวยมากนะครับผมใบคู่มือครบ หกพัน บาทถ้วนรวมจัดส่งนะครับ รับเองเดี๋ยวลดให้นะครับผมคุ้มมากนะครับผม ช่วงนี้หาเงินไปสักพักก่อนนะครับผม หาเงินไปพังๆก่อนนะครับช่วงนี้ หนักมากนะครับช่วงนี้ นะครับ อ่ะ อ่ะอาจจะกล่องว่าชัดนะขอโทษนะครับผมอันนี้ อ่าต้องแปดคู่นี้อยู่เนาะเป็นว้อยแท้ว้อยมือหนึ่งนะครับผมเปลี่ยนให้นะครับผมกับตัวนี้เนาะอ่าดอกละสี่ร้อยแปดสิบบาทนะครับรวมจะทงเอาอันนี้ให้ราคาเดิมอยู่นะครับผมตัวนี้ยอมรับว่ายังให้ราคาเดิมอยู่นะครับผม สี่ร้อยแปดสิบบาทรวมจัดส่งอ่า P Audio นะครับผม ตองแปดนะครับไว้มือหนึ่งไว้แท้นะครับผมนี่สองตัวนะครับ อ่ะอันนี้ถ้าพยากได้ไว้มือสองนะครับผมของขนาดแปดแปดนี่แหละนะครับผมใส่ได้เบิร์ดกะ เอาง่ายว่าขนาดแปดแปดใส่ได้เบิร์ดนะครับสิเป็น Nanova เอ็น พี อี นะครับผมแล้วก็อีกหลายๆรุ่นเนาะค่านี้อีกอย่างหลายๆรุ่นใส่ได้อันนี้เป็นไว้เป็นเป็นไว้มือสองนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับเอาไปตัวละยี่สิบห้าบาทนะครับตัวละยี่สิบห้าบาทนะครับผมเอาเบิร์ดผมส่งให้ฟรีเลยนะครับ เอาสองตัวกะเดี๋ยวจะคิดค่าส่งกันกะน่าจะค่าส่งประมาณสามสิบกว่าบาทนะครับสามสิบห้าบาทนะครับผมนี่ นี่อยู่หาตัวเอาตัวละยี่สิบห้าบาทนะครับผมนี่ ไม่สายกันเลยสองตัวนะครับไม่สายเสียงดีมากนะครับ เสียงดีมากเนาะ ผมสีไล่ไล่พ่อบางพางนะครับผมบอบอท่านไหนลงปันใดนะครับ ไล่พ่อบางพางเนาะ อ่ะคอร์สนะครับผมมาอีกแล้วนะครับผมเต็ม นะครับผมมาอีกแล้วนะครับผมอะไรเต็ม ชุด ชุดเต็มเลยครับ น่าจะชุดโม่เต็มเลยนะครับผมเนี่ย อุปกรณ์เต็มเยียกเลยนะครับผมคานี้นะครับผมลูกอาจารย์เอามาเทือนครับ คอร์สประกอบนะครับผมคอร์สโม่มาแล้ว เต็มเต็มแน่นๆนะครับผม เต็มแน่นๆมีสองตัวนะครับผมตัวนี้ก็เต็มเต็มแน่นๆนะครับมีอยู่สองตัวตัวนี้เป็นโปรยูโรเทคนะครับ ตัวนี้ก็เต็มเต็มนะครับผมสังเกตนะครับ คอร์สมูนี่จะโม่ไล่เลี่ยกันนะครับลักษณะเดียวกันเลย เอาไปตัวละหนึ่งพัน อ่าตัวละหนึ่งพันสี่ร้อยบาทรวมส่งนะครับผมรับเองเห็นตัวละพันสามไปนะครับผมธรรมดาผมขายตัวละพันหานะครับผม คอร์สโมนะครับผม เต็มอะไรเต็มทุกจุดนะครับผม นะครับประมาณนี้เนาะ อ่ะ อ่ะมีใครต้องการไหมครับโทรศัพท์นะครับผมโทรศัพท์ <laughs> รุ่นนี้นะครับผมเป็น ซี สิบเอ็ด นะครับ รุ่นนี้ ซี สิบเอ็ด อาร์ โอ้นี่นี่ครับรายละเอียดมัน อยู่ข้างกล้องนะครับผมแรม C นะครับน่าจะแรม C แหละ แรม C เนาะ ประมาณนี้ ผมกะบอได้เก่งเรื่องโทรศัพท์ขนาดใดนะครับผม Android สิบเอ็ด นะครับผม แบตบรรจุ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ นี่เอาขายข้าวนี้เลยนะครับผมผมขายราคาถูกๆนะครับผมสินค้ามือหนึ่งนะครับผมอุปกรณ์ครบนะครับเอาไว้ให้ลูกฟังเพลงเล่น YouTube นะครับผม เล่น YouTube มีเคสมีหยังแถมให้ไปนะครับผม สินค้ามือหนึ่งเลยนะครับผมนี่ มีคงมีเคสติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับผม เปิดเพลงได้นะครับผมแบตนะครับผมใหม่ๆเลยอุปกรณ์คู่มือ อ่าชุดหูฟังชุดสายชาร์จนะครับครบครบนะครับผม <laughs> ตกไทยเหรอผมนะครับครบหมด เอาไปสักอ่าหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับผมร่วมส่งให้ฟรีเลยหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะไป search ดูได้นะครับตัวนี้มือใหม่อยู่ประมาณสามพันแปดนะครับผม อันนี้ผมขายให้ซื้อๆนะครับคล้ายๆแบ่งปันให้ตอบแทนอ่าลูกค้าทุกท่านนะครับผมหนึ่งพันแปดร้อยบาทผมร่วมส่งให้ฟรีเลย จัดนะครับผมจัดเลยนะครับผม จัดเลยนะครับผม เปิดเพลง YouTube นะครับผมให้ลูกเล่นนะครับสบายเลย นะครับแต่เราจะไปใส่งานหนักๆหนักๆแบบวิลีกะมันก็ต้องโทรศัพท์ต้องหลักสี่ห้าพันขึ้นนะครับผมนี่เอาเป็นอีกทางเลือกนะครับผม อ่ะ อี คิว อี คิว Jumper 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 นะครับผมโอ้นะครับผม อ่ะอ่าสองชั้นนะครับผม อี คิว สอง สองชั้น นะครับผมเนี่ยนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับกล้องอาจจะไม่ชัดนะขอโทษน้ำนะครับผม กล้องอาจจะไม่ชัดเนาะนะครับนี่ เอาตัวนี้ไปสักนะครับผมเอาราคาพิเศษเลยเนาะเก้าร้อยบาท ค่าส่งร้อยหนึ่งไปนะครับผมเก้าร้อยบาทโอ้โห อี คิว สองชั้นนะครับธรรมดาเก้าร้อยบาทนี่ ได้บ้างสิบหากลางดิครับนี่ <laughs> อันนี้ถือว่าคุ้มเนาะนะครับคุ้มมากอ่ะประมาณนี้ครับอ่ะสนใจยังไงกะจังทักเพจแฟนเพจผมขอมานะครับผมข่าวๆเนาะนะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ